พอดี เดินลงมาที่สวน ป้าก็ยัง ก็เลยเจอ ต้นอินทนิลต้นนี้ก็ยังมีดอกสวยงามอยู่นะคะ ยังมีให้เห็นยังมีให้ชมก็เลยอดถ่ายรูปมาฝากไม่ได้นะคะ ตรงนี้นะคะ ป้าก็เก็บภาพมาฝาก เป็นต้นอินทนิลที่อยู่ในสวน อันนี้เป็นต้นธรรมชาติไม่ได้ปลูกนะคะ ในสวนของเราทั้งหมดจะมีอยู่เจ็ดต้นนะคะ ทั้งต้นที่มันเกิดเองตามธรรมชาติแล้วก็ที่ป้าเอามาปลูกค่ะ นี่นะคะ สวยจริงๆเลยบรรยากาศก็ดีดีค่ะ ท้องฟ้าแจ่มใสมีเมฆบางๆนะคะ มีเมฆขาวบางๆ แต่ส่วนมากแล้วแจ่มมากเลยนะคะ แจ่มใสมากๆเลยท้องฟ้าสวยงาม ป้าก็เลยเก็บบรรยากาศมาฝากนะคะ อันนี้คือต้นอินทนิลที่ป้าเอามาปลูกเองนะคะ ที่ป้าเคยบอกว่าเอามาปลูกเองก็คือ มีอยู่เหลืออยู่กี่ต้นนะ แถวนี้ก็คือจะปลูกนะคะ หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามสี่ต้นเล็กๆ แล้วก็ห้า ห้าหกต้นนะคะ ต้นเล็กมุมโน้นไม่โต อันนี้ก็คือกลุ่มที่ป้าเอามาปลูกเองนะคะ แล้วอีกต้นหนึ่งก็ตายแล้วอยู่ด้านนู้นนะคะ เพราะว่าเรา เราบอนย้ายออกมาจากในบ้าน แล้วก็มาปลูกมันก็ไม่ติดนะคะ อันนี้โรยไปแล้วนะคะสำหรับ อินทนิล ตอนออกดอกนะคะ สวยมากเลยเรียงรายกันเป็นแถวอยู่ริมบ่อตรงนี้นะคะ สวยงามมากเลยนะคะ ตอนนี้มันหมด หมดดอกร่วงแล้วก็มีเหมือนมีลูกมีฝักอะไรของเขาออกมานะคะ นี่นะคะ ก็ประมาณว่าอินทนิลริมบ่อนะคะ บรรยากาศฝากสวยงามเหมือนกันนะคะ ท้องฟ้าแจ่มใสไร้เมฆาเลยนะคะตอนนี้ สวยจริงๆเลย ไม่มีเมฆเลยนะคะ ตรงนี้ฟ้าสว่างจ้าไม่มีก้อนเมฆเลย ไม่มีเมฆ แม้แต่นิดเดียวมีบางๆนิดๆนะคะ ก็ให้ชมให้ดูบรรยากาศนะคะ ที่สวนชาวสวนก็จะเป็นแบบนี้แหละค่ะ ป้าก็ให้ดูนะคะ ให้ชมธรรมชาติสวยงาม ป้าก็ยืนอยู่กลางแดดนะเนี่ย หวังว่าโควิดมันจะตายแดดเด้อ <laughs> ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ล้อเล่นนะคะ เขาบอกว่า เอ่อความร้อนของแดดอาจจะช่วยฆ่าโควิดได้จริงๆ หวังว่ามันจะ ไม่ผ่านมาแถวนี้ ถ้ามันมีลมมากับสายลม แต่ว่าหวังว่าแสงแดดจะแผดเผาให้มันตายไปเลย อย่าให้มันมาใกล้คนเนอะ เวลาทำสวนเราก็ไม่ได้สวมแมสกันหรอกนะคะ เพราะว่าต่างคนต่างอยู่ไกลกันค่ะ ตอนนี้ป้าพามาอัปเดตต้นลีลาวดีที่ช่าง บอนแล้วก็ขนออกมาให้ตอนนั้นนี่กำลังเริ่มเกิดใบเกิด เกิดใบเกิดยอดอ่อนแล้วนะคะ คงจะรอดอยู่ค่ะ ก็ให้เขามาสวยงามอยู่ตรงนี้ก็แล้วกันนะคะ ริมบ่อในสวนนะคะสำหรับลีลาวดีที่เราเอาออกมาจาก หน้าหน้าบ้านหลังใหม่ตรงโน้นนะคะ ผ่านมาประตูทางเข้าประตูเล็กตรงนี้นะคะ เห็นดอกไม้สีชมพูสวยแจ่มป้าก็อดที่จะเก็บภาพมาฝากไม่ได้นะคะ เป็นเครือเถา ไปตามรั้วเยอะเลยนะคะเนี่ยเขาก็จะ มีเครือเถาสีชมพูไปตามรั้วแนวรั้ว เยอะนะคะสำหรับ ป้าเรียกว่าพวงชมพูเพราะว่า ป้าก็ลืมชื่อเขาไปแล้วนะคะ ลืมชื่อแล้วว่าชื่ออะไรเห็นห้อยย้อยลงมาเป็นพวงป้าก็เลยเรียกว่า พวงชมพูนะคะ เดินผ่านกลุ่มดอกกระเจียวขาวเทพสถิต ก็เลยเก็บภาพมาฝากอีกนะคะมันไม่ค่อยงามเท่าไหร่ฝนไม่ไม่ดีนะคะปีนี้ฝนแล้งก็ไม่ค่อยจะงามเท่าไหร่แต่ก็ เก็บภาพมาฝากนะคะ บัวปทุมมาก็เริ่มออกหลายดอกแล้วเหมือนกันนะคะ อยู่ตรงนี้ก็มีสองดอกอีกนะคะเนี่ย ไปดูตรงโน้นดอกหนึ่งมาที่นี่อีกก็มีสองดอกแล้วก็กำลังมีดอกตูม ดอกตูมกำลังจะออกมาก็มีอันนี้จะรกๆหน่อยนะป้ายังไม่ได้เอาหญ้ายังไม่มีเวลาเอาหญ้าออกนะคะแต่ว่าก็พามาเลาะชมสวนนะคะ เดินเลาะมาเจอดอกพุทธรักษาดอกนี้สีเหลืองสวยงาม ป้าก็เลยอดที่จะเก็บภาพมาฝากไม่ได้ค่ะ ก็ป้าพามาอัปเดต ให้ดูนะคะว่าคุณลุงกำลังเตรียม พื้นที่ที่จะทำอะไรเนาะนี่ รอบริมบ่อน้ำตกนะคะรอบริมบ่อน้ำตกที่ ที่ทำไว้ตรงนั้นนะคะสาวน้อยเล่นน้ำแต่รอบๆนี้คุณลุงจะทำอะไรนะคุณลุงเตรียมพื้นที่เอาหญ้าเอารกออกหมดแล้วนะคะเนี่ย อันนี้ป้าพามาอัปเดตดู ไก่น้อยนะคะไก่น้อยเวลาลมพัดมาก็มี กังหันนะคะ ไก่น้อยก็อยู่กับกังหันเล็กๆน่ารักนะคะที่ป้าซื้อมาวันนั้นวันที่เราไป เยี่ยมแพะนะคะเยี่ยมบ้านแพะนะคะวันนั้น ที่สิรินธรนะคะทางผ่านป้าก็ได้แวะซื้อกังหันเล็กๆไก่น้อยตัวนี้มานะคะ เอ่อซื้อไก่เล็ก ไก่น้อยตัวนี้มา ไม่แพงนะคะ มีหลายราคา มีทั้งร้อยกว่าบาท ร้อย ร้อยยี่สิบ ร้อยห้าสิบ นะคะ ป้าก็ซื้อไก่เล็กมา อันที่แพงๆ สามสี่พันเป็นหมื่นก็มี แต่ว่าป้าก็หมายถึงกังหันรูปทรงต่างๆนะคะ ป้าก็อยากได้กังหันรูปบ้านอยู่เลยนะคะ อยากได้แต่ป้าก็ยังไม่มีตังค์ซื้อ เพราะว่ามันเล็กที่สุดก็สามพันขึ้นไปเนาะราคาป้าก็เลยยังไม่ไม่มีตังค์ซื้อ ป้าก็เลยเอาไก่น้อยนี่มาก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยๆสะสม เอากังหันที่เป็นรูปบ้านน่ารักเล็กๆมาไว้ในสวน แต่ตอนนี้ช่างเอาขึ้น เอาไก่น้อยขึ้นไปติดไว้บนนี้ให้นะคะ ตรงใกล้ๆกับเรือนกล้วยไม้ของป้านะคะ ไม่ใช่ใกล้ละ มันเป็นอยู่ที่มุมของเรือนกล้วยไม้เลยแหละนะคะ ก็สวยงามน่ารัก แต่ถ้าลมไม่พัดมาไก่น้อยก็จะสงบนิ่งแบบนี้นะคะ แต่ถ้าลมพัดมาแล้วไก่น้อยก็จะทำงานแล้วกังหันก็จะวิ่งวิ่งสวยได้บรรยากาศดีนะคะ ถ้าเป็นฤดูหนาวนี่ก็คงจะสวยงามมากทีเดียวแหละ โอเคสำหรับคลิปนี้สั้นๆนะคะ ป้าก็เก็บภาพสวยๆงามๆงามๆมาฝากนะคะ เดินผ่านก็เก็บภาพมาฝากนะคะ อย่าลืมกดไลค์ให้ป้าด้วยนะคะ สวัสดีไก่น้อย ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ